เก่าแน่ก็คือตัวนี้ ครับลักษณะเนี้ย ผู้ว่าขึ้นไปแล้วแต่ว่าเสี้ยวจัง
มันคง
เชี่ยวจัง
ใช่
เชี่ยวไม้กระดานนะ โอ้ไม่เอาเลย
มีเงินบริจาคอะไรอ่ะ
ไป ทำบุญสุดยอดเลย
แต่ว่าถ้าทำผู้ว่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าคือคงไม่ได้สร้าง ต้องสร้างตอนที่ท่านกลับมาแล้วอะ ใช่ไหม
อ๋อเป็นการบุญสร้างนะ
ใช่ครับคือมาสร้างหลังที่กลับมาแล้ว พอถ้าหล่อสร้างนี่โอ้โหทั้ง
ไม่ได้สร้างรอ ลำบาก
แต่ว่าไม่รอหรอกพวก ต้องลงไปแล้ว
เลขที่สาม
สาม
ตัวเดียวเหรอ
สามตัวเดียว ครับ
มันดูโฉนดได้เหรอ
ไม่เมื่อก่อนเทศบาลเอาของมาไว้
แต่ว่าตันดีทุน
เทศบาลเอาของมาไว้จริงไม่ใช่โต๊ะอะไรแบบนั้น เหมือนกับที่ตั้งตายายเลย
ซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดครับรูปทรงลักษณะอาคารเป็นอาคารเก่า แต่จะอายุเท่าไหร่เนี่ย ถามผู้ว่าเองไม่ทราบได้ว่า100ถึง100ปีไหม หรือ100ปีบวกไปเท่าไหร่นะครับถ้าไปเทียบเคียงกับ จวนผู้ว่าการจังหวัดหลังเก่าเนี่ยจวนผู้ว่าการจังหวัดหลังเก่าเนี่ยอายุประมาณสัก100ปี ไม่เกินนะครับหลังเก่าซึ่งเราก็เตรียมการบูรณะอยู่แต่อาคารหลังนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดความชัดเจนในเชิงวิชาการนะครับ ผมก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งมีท่านวัฒนธรรมจังหวัดเป็นประธานนะครับมีผู้แทนจากกรมศิลปากร มีของสภาวัฒนธรรมมีภาคเอกชนในพื้นที่ นะครับและรวมถึง เจ้าของบ้านเดิม นะครับ ซึ่งได้ขายที่ดินบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยให้กับทางวัดประชุมโยธีไปแล้วนะครับวัดเองก็เป็นนิติบุคคลนะครับมีคณะกรรมการวัดในการบริหารจัดการนะครับซึ่ง ถ้าเราดูป้ายเนี่ยวันนี้ยังไม่ปรากฏการรื้อถอนนะครับยังไม่ได้รื้อถอนแล้วท่านเจ้าอาวาสเองท่านก็กังวลเพราะว่า กลัวมันจะ พังมาแล้วก็เป็นอยู่ใกล้เส้นทางไปยังศาลาอีกหลังหนึ่งซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อกังวลแต่ว่า ยังไม่ได้รื้อถอนขณะนี้ก็เห็นภาพอยู่แล้วว่ายังไม่ได้มีการรื้อถอนนะครับเพราะงั้นผมก็เพื่อให้สิ้นข้อสงสัยในเรื่องนี้โดยผู้รู้จริงนะครับถามผู้ว่าผู้ว่าก็ไม่รู้ ว่าจริงๆมันเป็นอาคารของเจ้าจอมจริงหรือไม่ดังที่ปรากฏในสื่อนะครับเราก็อยากให้ หน่วยที่รู้จริงโดยเฉพาะกรมศิลปากรหรือการตรวจพิสูจน์ทางการก่อสร้าง ว่าลักษณะแบบนี้ปูนแบบนี้อิฐแบบนี้ กี่ปี นะครับแต่ที่สำคัญคือว่า เป็นเรือนของเจ้าจอมยี่สุนใช่หรือไม่ นะครับ แล้วถ้าไม่ใช่หรือใช่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับตามแนวทางของกฎหมายของกรมศิลปากรว่าควรจะอนุรักษ์อย่างไร นะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่ในประเด็นของควรอนุรักษ์เป็นอาคารเก่าทรงคุณค่า เป็นอาคารเก่าทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะมันต้อง มีประเด็นมีคุณค่าคือถ้าไปพูดถึงเรื่องการอนุรักษ์เนี่ยมันต้องพูดถึงเรื่องคุณค่าและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ นะครับแล้วเกิด ประโยชน์กับพื้นที่เกิดประโยชน์กับชนรุ่นหลังอย่างไรนะครับอันนี้ก็อยู่ในประเด็นของคณะกรรมการ ไปพิจารณาดำเนินการเรื่องนี้นะครับแล้วถ้า สมมุติว่าเป็นอาคารที่ทรงคุณค่ามีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวจริง แล้วขั้นตอนต่อไปในการบูรณะ ดำเนินการอย่างไร
บ้านหลังนี้ได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานแล้วยัง
ยังครับยังครับจริงๆแล้วบ้านเก่าในพังงาก็มีหลายหลังนะแต่ที่ผมเรียนเนี่ยว่าเป็นบ้านเก่ายังไง ถูกไหมฮะ มันจะทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ยังไงตามหลักเกณฑ์ของ กรมศิลปากรนะ ถูกไหมครับแต่อยากให้เข้ามาร่วมในเชิงสร้างสรรค์ นะครับเพราะบ้านเมืองเราอะ ทุกคนก็รักแน่นอนที่สุดถ้าอาคารใดเป็นอาคารเก่าทรงคุณค่า สามารถบูรณะปฏิสังขรณ์ได้นะครับแล้วมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันนี้ผมว่าก็ควรทำรงรักษาไว้ครับ